สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมายก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะที่เรียกว่าเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดสูงโดยเฉพาะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ VS ตัวนี้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ค่ะที่นำเข้าจากประเทศอเมริกา พร้อมด้วยนวัตกรรมค่ะที่เรียกว่าเป็น Liposomal Technology นะคะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ค่ะ จะเป็นการปกป้องสารสำคัญค่ะ ไม่ให้ถูกทำลายด้วยกรดในกระเพาะ แล้วก็จะถูกดูดซึมได้อย่างดีที่สุดด้วยค่ะซึ่งจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดสูง หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเป็นเบาหวาน แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลได้ยาก ตัวนี้เลยค่ะ จะมีส่วนประกอบที่สำคัญมากๆ ตัวหลักๆเลยค่ะ จะเป็นผักเชียงดาที่โดดเด่นมากๆอยู่แล้วค่ะ ว่าเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ สมุนไพรพื้นบ้านมีงานวิจัยรองรับที่เป็นระดับสากลนะคะ ที่ทั่วโลกเนี่ยให้การยอมรับอยู่แล้วนะคะ ยังไงห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับคนที่อยากควบคุมน้ำตาล ติดของหวาน ติดน้ำหวานต่างๆนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ทานทุกวันวันละ 1-2 ซองนะคะ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ